คุณผู้ชมครับเจอแบบนี้ใครจะทนไหว นี่คือเสียงเพลงที่เปิดดังขณะกลางดึกอ่ะชาวบ้านเขาหลับนอนไม่ได้เลยนะครับโอ้โห บางหลังต้องติดป้ายประกาศขายอ่ะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันแล้วนะครับ ยังไม่หมดคุณผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นไว้ แม่ชอบสะสมขยะด้วย
ข้างในอ่ะ
ขยะ กองสุมไว้ทั้งหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วครับ คือที่สำคัญไปแอบขโมยต่อไฟของเพื่อนบ้านไปใช้ด้วย
โอ้
ไม่ลงทุนนะ
วีรกรรมเยอะ
เออไม่ยอมจ่ายค่าไฟเองครับไปขโมยไฟเพื่อนบ้านใช้บ้านหลังนี้อยู่ที่ถนนโพธิสารสิบห้าจังหวัดขอนแก่นครับชาวบ้านเขาทนไม่ไหวมาร้องทุกข์กับนักข่าวช่องแปดของเราบอกว่าก่อนหน้านี้มันเคยเกิดไฟไหม้กองขยะไปแล้วนะ ชาวบ้านต้องลากสายยางเนี่ยมาฉีดดับไฟได้ทัน บางคนบอกว่าจะให้คนเก็บขยะเนี่ยมาเก็บไปทิ้งทีเนี้ยโอ้โหไอ้เพื่อนบ้านตัวแสบมันโวยวายดังเลยอ่ะบอกว่าของมันเอาไปไม่ได้เด็ดขาดเลย นอกจากนี้ครับเพื่อนบ้านออกมาแฉบอกว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นยังชอบขโมยของคนอื่นด้วยนะ ก่อนหน้านี้ก็ขโมยกระทะไฟฟ้าและก็กระมังสแตนเลสไปแล้วตอนแรกไม่รู้ว่าใครขโมยไปไปเปิดกล้องวงจรปิดถึงรู้ครับว่าเป็นฝีมือของไอ้เพื่อนบ้านตัวแสบนั่นเองครับ
เสียงดังเปิดลำโพงเสียงดังทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนตีสองตีสามตีสี่คือแทบไม่ได้นอนเลยครับกลางวันก็ไม่ได้นอนเลยฮะ มีคนที่ว่าเขามาวันนั้นอ่ะ เอ่อที่ว่ามาเก็บพวกขยะ เขาก็บอกถามอยู่ แล้วเขาก็โวยวายแล้วเขาก็ขับรถไปไหนก็ไม่รู้ โวยวายเรื่องที่มันไปเก็บของของเขาอ่ะ
บ้านก็อยู่ข้างๆกัน <laughs> เอาความปลอดภัยจากที่ไหนคะ <laughs> แล้ว ที่น่ากลัวก็คือ คุ้มข้างถึงขั้น มีดถึงขั้นแบบว่า อันตรายเลยอ่ะต้องล็อกบ้านต้องขังตัวเองอยู่ในบ้านอ่ะ
อ้าวนักข่าวของเราพยายามจะไปสอบถามครับว่าใครจะพอช่วยได้บ้างไปบอกเพื่อนบ้านรายนี้ซิว่าเออเบาๆเพลาๆลงหน่อยนะเราไปพูดคุยกับประธานชุมชนครับพี่ราตรีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นมันชื่อไอเอไอเอเนี่ยมันจะชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก็บขยะพี่ก็ไม่กล้าเข้าไปเตือนนะเพราะว่ามันเสพยาที่ผ่านมาเนี่ยมันชอบ ชักมีดดาบยาวอ่ะไปไล่ฟันชาวบ้านมาแล้วหลายครั้งถูกจับไปไม่นานก็ปล่อยตัวออกมาพี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันเพราะว่าไอเอมันก็ไม่กลัวพี่แถมยังประกาศลั่นด้วยนะบอกว่าเป็นแค่ประธานชุมชนไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลย
อืม
พี่ละกลัวมันแทนเลย อ้าวประธานชุมชนยังช่วยไม่ได้แล้วก็จะช่วยได้ทีนี้ฝากตำรวจ
รัฐมนตรียุติธรรมไง
อ๋อเออเออเออเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะ
<laughs> เออที่พาคนคนเสพยาไปบำบัดเนาะคนป่วยจิตไปบำบัดนะคะก็ต้องทั่วถึงอ่ะ
เออคุณทวีนะ เออเออเออ อืม
หลายพื้นที่เป็นแบบนี้